สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูแซ่บๆนะเจ้า เฮาจะมาตำมะตืนหรือว่าตำกะท้อนนะเจ้า อันคนเหนือเปิ้นฮ้องว่าบะต้องเอ้นะ ได้มาสองแก่นนะเจ้าเนาะ วันนี้เฮาจะตำใส่นี่เจ้า ใส่น้ำปูนะเจ้าเนาะ เสร็จแล้วก็จะมีพริกเนาะ กระเทียม แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะเจ้า ผักเฮาก็จะใส่อยู่สองอย่างเนาะ มีหอมป้อมเปอร์กับใบขิงนะเจ้า ใส่ห้าลงไปตัวแหมน้อยนะเจ้า ไป เอาไปตำกันเลย ขั้นตอนแรกเจ้าใส่พริกกับหอมขาวลงไปหรือกระเทียมนั่นเองนะเจ้าเนาะ ใส่อูมามิลงไปเลย ตำเลยเจ้ากันเนี่ย หลังจากนั้นเจ้าใส่น้ำตาลปี๊บลงไป มาอันนี้ใส่น้ำปูลงไปนะเจ้าเนาะ น้ำปูนะเจ้า ทางเพจเฮาก็มีจำหน่ายนะเจ้า สองร้อยกรัมหนึ่งร้อยบาทนะเจ้า แล้วก็ห้าร้อยกรัมสองร้อยห้าสิบบาทนะเจ้า ใครสนใจนะเจ้าทักข้อความเพจได้เลยนะเจ้าเนาะ อ่ะ ใส่น้ำปูลงไปละ ยั่วให้หน่อยเจ้า ยั่ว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 ให้มันเข้ากันให้หน่อย มากับนี่เฮาก็ซับเจ้า ซับบัดตอง ซับกระท้อนของเฮาเนี่ย ซับเป็นอันน้อยๆหน่อยนะเจ้าเนาะ บางๆหน่อยนะเจ้าเนาะ มาดีหนาล่ำเด้อ พอเขาซับเป็นแกนอีแล้วนะ แล้วเขาก็ซับเกิงอีแหมเจ้าเนี่ย ใส่ลงไป มา แกนที่สองเจ้า ลงไปเลย ยั่วให้มันเข้ากันเลยเจ้า ตำให้มันเข้ากันเลยแบบนี้ พอเถอะ สีน้ำปูนี่เหมาะขนาดเด้อ กลิ่นออกอุยอุยเจ้า กินน้ำปูเขาเนี่ยนะ สนใจทักข้อความเพจมาได้เลยนะเจ้า พร้อมส่งนะเจ้า เพิ่มความนัวนะเจ้า เยอะน้ำปลาห้าลงไปหน่อย อ่ะ ปอ กะกินน้ำปูก็สุดยอดแล้วเจ้า มา อันนี้ใส่ผักกัน หอมปอมเปอร์เจ้าลงไป พึ่งหอมนะ ใส่หอมปอมเปอร์ ใส่ใบขิงเนาะ ต่อไปใบขิงเจ้า ได้กินใบขิงนี่นึกถึงยำนอเนาะ เดี๋ยวสักวันอยากคลิปยำนอคือพอแล้วเจ้า ยำนอใส่น้ำปูใส่ใบขิงเนาะ มา คลุกเข้าให้มันเข้ากันเลยเจ้ากันนี้ ตึงผักตึงอัน มาตื่นเนาะ มา ใส่จานของเฮาเลยเจ้า กำนี้นะ หอเต๊อะดอก อ่า เต๊อะเต๊อะเต๊อะ ใผน้ำลายปุเน่อนี่นะ บึดมีล่างปากั๋นไปโละหาต๋ำบ่าตื๋นกั๋นเหียละก้า นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูต๋ำบ่าตื๋นหรือว่าต๋ำกระท้อนของเฮานั่นเองนะเจ้า แซ่บเผ็ดเหมาะสมนัวดีขนาดเจ้า หอมน้ำปู๋อุยอุยอุยนะเจ้า ใผสนใจ๋น้ำปู๋นะเจ้า ทักข้อความเพจมาได้เลยนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮา ต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า